สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับป๊อปเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะครูป๊อปก็จะมาสอนหน่วยความสามารถของหนู กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องทำให้ได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูป๊อปจะมาให้ความรู้วิธีเกี่ยวกับการล้างมือนั่นเองค่ะก่อนเข้าห้องน้ำหลังเข้าห้องน้ำเราต้องล้างมือและอีกอย่างหนึ่งการรับประทานอาหารหรือการจับสิ่งของนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะครูป๊อปมีเพลง เกี่ยวกับการล้างมือและวิธีการล้างมือมาให้เด็กๆได้ฟังนะคะ ฟังกันเลยค่ะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนจะกินอะไรให้ล้างมือก่อนล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนเล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อนล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อนล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนเล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อนล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนเอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อนล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนกลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อนล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อนล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อนใช้เจลก่อนใช้เจลก่อนถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อนใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงสนุกไหมคะ เด็กๆฟังเพลงแล้วเด็กๆรู้จักวิธีการล้างมือที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำตามกันนะคะ และวันนี้นะคะครูป๊อปก็จะมีใบงานอีกใบงานมาให้เด็กๆได้ทำค่ะ คือกิจกรรมทำให้ได้นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สนทนาเกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำและให้เด็กฟังข้อความและพูดตามคุณครู และลากเส้นไปหารูปภาพที่สัมพันธ์กับข้อความนั่นเองค่ะ ข้อความแรกนะคะคือช่องแรกเลย ให้เด็กตั้งใจฟังครูป๊อปนะคะ ขับถ่ายเสร็จแล้วกดน้ำล้างให้สะอาด ข้อความที่ครูป๊อปพูดถึงจะตรงกับรูปภาพไหนนะ เด็กๆลองสังเกตดูรูปภาพสิคะ ให้เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ ต่อมาข้อความที่2นะคะ ก่อนออกจากห้องน้ำต้องล้างมือให้สะอาด อยู่ในรูปภาพไหนนะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ อ๋อ อยู่นี่ไงคะเด็กๆ ง่ายกันไหมคะเด็กๆ กิจกรรมหนึ่งนะคะ คือวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ กิจกรรมหนูน้อยรักสะอาดค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ข้างหน้าครูป๊อปมีอะไรนะ วันนี้นะคะครูป๊อปจะมาแนะนำอุปกรณ์และวิธีใช้ให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ ในการทำความสะอาดของเด็กๆนั่นเองนะคะ ภาคที่1นะคะ คือผ้าขนหนู ผ้าขนหนูมีหน้าที่เอาไว้เช็ดตัวนั่นเองค่ะ ต่อมา ยาสีฟันและไม้แปรงฟันค่ะ มีหน้าที่สำหรับแปรงฟันนั่นเองค่ะ ต่อมา สบู่นะคะ วันนี้ครูป๊อปยกตัวอย่างเป็นสบู่เหลวนะคะ สบู่มีหน้าที่เอาไว้อาบน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ แชมพู แชมพูมีหน้าที่เอาไว้สระผมนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะครูป๊อปก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำ เด็กๆได้รู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ วิธีอุปกรณ์ต่างๆที่ครูป๊อปแนะนำไป ให้เด็กเปิดหน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหนูน้อยรักสะอาด ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพของใช้ที่ตรงกับการใช้งาน ที่ครูป๊อปได้อธิบายให้เด็กฟังค่ะ เด็กนะคะอย่าลืมทำใบงานมาส่งครูป๊อปนะคะ และสัปดาห์นี้นะคะก็จบหน่วยความสามารถของหนู และกิจกรรมต่างๆแล้วค่ะค่ะ